แฟนคลับ เอฟ ซี ใจหาย นางเอกบาร์บี้ก้อยชาลินี ประกาศอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เกี่ยวกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นข่าวสารของทางนางเอกบาร์บี้ก้อยชาลินีนะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี หลาน้อยกันได้ฟังพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องน่าจะรู้แล้วเนาะครับผมเนาะมื้อวานนี้เป็นวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องในฤดูกาลนี้นะครับผมเนาะแล้วก็อีหลาน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปร่วมขึ้นเวทีด้วย ซึ่งต้องบอกว่าภาพบรรยากาศหลังเวทีเต็มไปด้วยความอบอุ่นเนาะครับผมเนาะเมื่อแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นนางเอกก้อยนะครับผมเนาะน้องก้อยชลินี เดินมาเล่นไลฟ์สดกับอีหลาน้อยเฮาอยู่ที่เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งก็มีภาพตาฮักตาฮักออกมาเนาะครับผมเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาหลายคนก็แชร์ออกไปพี่น้องและก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นภาพที่น่ารักมาก พี่ก้อยคงคิดถึงน้องน้องก็คิดถึงพี่ก้อยอ่าดีใจที่พี่ก้อยย่างมาเล่นกับน้องอยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อ่าบ่อยๆว่าซั่นเด้แฟนคลับ เอฟ ซี ว่า แต่เมื่อกลางดึกเนาะครับผมเนาะหลังจากนางเอกก้อยชลินีได้ทำการโชว์เสร็จพี่น้องน้องก้อยก็ได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพี่น้องต้องบอกว่าเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี รู้สึกใจหายไปตามๆกัน ซึ่งเนื้อหาในโพสต์นี้น้องก้อยได้ระบุว่า ตลอดการเดินทางร่วม สิบ ปี บนเส้นทางของการเป็นนางเอกหมอลำ ในวันนี้ก้อยชลินีขอกราบตักพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุน ซัพพอร์ตน้องก้อยชลินีมาตลอด เศร้าใจที่ต้องกล่าวว่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเป็นเวทีหรือบ้านหลังสุดท้ายของการเป็นนางเอกหมอลำ ของน้องก้อยชาลินี เมื่อมีวันพบ ย่อมมีวันจากเป็นธรรมดา น้องก้อยไม่ได้หนีหาย พ่อแม่พี่น้องไปไหน ยังจะมีผลงานให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆ และยังคงเป็นนางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ของแฟนๆเสมอ น้องก้อยต้องขอขอบคุณผู้ที่มอบโอกาสให้น้องก้อยชลินี ได้รับตำแหน่งนางเอกประจำทีมงาน ในบ้านหลังสุดท้าย แฮชแท็กสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชและเฮียหน่อยมากๆนะคะ กับโอกาสในครั้งนี้ ขอบคุณพ่อโจที่คอยถามไถ่คอยส่งกำลังใจให้ลูกเสมอ ไม่ว่ายามเหนื่อยหรือยามป่วยไข้ ในอนาคตข้างหน้าหากมีโอกาสดีๆ ลูกสาวคนนี้พร้อมช่วยพ่อเสมอนะคะ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดท้ายนี้ไม่ว่าก้อยชลินีจะมีผลงานหรือเดินทางต่อในรูปแบบไหน อยากขอให้พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟ ซี ช่วยส่งกำลังใจ เอาใจช่วยน้องก้อยชาลินีนำเด้อจ้า แฮชแท็กวันปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฮชแท็กก้อยชลินี แฮชแท็กสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซึ่งหลังจากน้องก้อยได้โพสต์โพสต์นี้เนาะครับผมเนาะทางบอสโจก็ได้ออกมาแชร์โพสต์พี่น้องของทางน้องก้อยเช่นกันพร้อมข้อความที่ว่าน้ำตาสิไหลนำ ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายต่างให้กำลังใจน้องก้อยกันอย่างบ่ขาดสายพี่น้องแม้ว่าหลายคนจะรู้สึกช็อกรู้สึกใจหายเนาะครับผมเนาะกับการที่น้องก้อยออกมาแจ้งข่าวในครั้งนี้กับการอำลาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอำลาวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งอาจจะเพราะเหตุผลหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะที่น้องก้อยกำลังประสบพบเจออยู่บ่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายที่ก็มีข่าวสารออกมาเนาะครับผมเนาะเวลาน้องก้อยเข้ารับการรักษาเนาะครับผมเนาะอ่าตามโรงพยาบาลก็มีข่าวสารออกมาให้พี่น้องได้เห็นกันล่าสุดก็บ่กี่มื้อที่ผ่านมาพี่น้องที่น้องก้อยต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวเอง ซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ติดตามข่าวสารกันอยู่นะครับผมและด้วยประจบเหมาะเนาะครับผมเนาะตามที่เราได้ยินได้เห็นมานั่นคือสัญญาของน้องก้อยจะสิ้นสุดในฤดูกาลนี้นั่นคือหมดสัญญาในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับสัญญาน้องก้อยกับทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ปัจจัยหลักๆเนาะครับผมเนาะน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของน้องก้อยมากกว่าที่อาจจะบ่สามารถเดินทางไปกับวงได้หรือไม่สามารถรับงานหนักๆได้นะครับผมเนาะในช่วงเวลาที่กำลังพักรักษาตัวอยู่สำหรับตัวบ่าวอีสานเองถามว่าตกใจไหมในเรื่องนี้ยอมรับตามตรงพี่น้องว่าตกใจคือกันเนาะครับผมเนาะเพราะน้องก้อยเพิ่งกลับมาฤดูกาลเดียวพี่น้องแล้วก็มีผลงานเพลงออกมาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชื่นชมเนาะครับผมเนาะหลายผลงานเพลงบ่าวอีสานก็คิดว่าน้องก้อยคงจะมีสัญญาใหม่เพิ่มแต่ก็บ่เห็นมีข่าวเนาะครับผมเนาะในการเซ็นสัญญาเพิ่มอันนี้ก็ลืมคิดจุดนี้ไปพี่น้องก็เลยคิดว่าน้องก้อยไม่น่าลงในฤดูกาลนี้เนาะครับผมเนาะก็ตกใจคือกันเมื่อมีการประกาศออกมาแบบนี้ซึ่งภาพตอนหัวค่ำเนาะครับผมเนาะเรายังเห็นภาพตาฮักตาฮักของน้องก้อยกับอีหล่าน้อยเราอยู่เนาะครับผมอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าอบอุ่นแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี อ่า อยากเห็นภาพแบบนี้โดนๆ อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆเนาะครับผม อีหล่าน้อยเราก็ดีใจที่ได้เจอเอื้อย ดีใจที่เอื้อยย่างมาเล่นนำ ในฐานะที่บ่าวอีสานเป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยผู้หนึ่งพี่น้อง เราก็มีความคาดหวังล่ะว่าเราจะได้เห็นภาพแบบนี้เรื่อยๆ ภาพแบบนี้บ่อยๆ แต่ก็น้องก้อยก็ได้ออกมาประกาศกลางดึกตามที่บ่าวอีสานได้เว้าไปแล้วเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เคารพในการตัดสินใจของน้องก้อยและก็ขออวยพรน้องก้อยเนาะครับผมเนาะ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเดินบนเส้นทางไหนก็ขอให้น้องก้อยประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ในชีวิตส่วนตัวของน้องก้อยเองเนาะครับผมเนาะ ต่อไปน้องก้อยน่าจะมีผลงานเนาะครับผมเนาะ ศิลปินเดี่ยวออกมาให้พี่น้องได้เห็นเรื่อยๆพี่น้อง แต่อาจจะเป็นการรับงานเดี่ยว รับงานคอนเสิร์ตเนาะครับผมเนาะ อาจจะบ่ได้ขึ้นวงหมอลำใหญ่ แต่เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้ายังมีโอกาสเนาะครับผมเนาะสำหรับน้องก้อย เพราะน้องก้อยก็ได้ประกาศแล้วพี่น้องว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของอาชีพนางเอกหมอลำของน้องก้อย ต่อไปน้องก้อยน่าจะรับงานเป็นศิลปินเดี่ยวงานรับเชิญเนาะครับผมเนาะ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ส่วนว่าน้องก้อยน่าจะไม่หายไปจากวงการเพลงวงการนักร้องอย่างแน่นอนพี่น้อง เพียงแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นลำขึ้นเป็นนางเอกของคณะไหนในช่วงนี้นะครับผมเนาะ แต่ในอนาคตข้างหน้าก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เนาะครับผมเนาะสำหรับน้องก้อยชาลินี นางเอกบาร์บี้ก้อยชาลินี พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้พี่น้อง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะ เตือนแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยเฮาอยู่เสมอการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติลูกสาวเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาเช่นกัน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม